ตอนนี้ บ้านหลังนี้เป็นของฉัน แล้วพวกแกเนี่ยบุกรุกอยู่
เซอร์ไพรส์ นี่ พวกมึงกล้าทำกับกูถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ พวกเราทำอะไร ไม่ได้ทำนะ พวกหล่อนขายบ้านหลังนี้เองต่างหาก
พวกมึงอะใช้ไอ้หมอปลอมนั้นมาหลอกเรา พวกมึงเอาความหวังสุดท้ายของฉันมาล้อเล่น มันโหดเหี้ยมเกินไปแล้วนะ อีกกลิ่น มึง โอ๊ยโอ๊ย
โหดเหี้ยมมา ก็โหดเหี้ยมกลับ